มาข่าวต่อไปกันบ้างคุณผู้ชมเรื่องราวของคอนเสิร์ตนะครับล่าสุดนะครับคุณป๊อปปองกูลเนี่ยเผยสาเหตุที่เลือกคุณโอ๊ตขึ้นคู่คอนเสิร์ตในครั้งนี้คุณผู้ชมนะครับแต่ที่สำคัญเนี่ยรายละเอียดของการที่จะเลือกศิลปินมา featuring คู่กันในคอนเสิร์ตเนี่ยจะเป็นยังไงคุณผู้ชมไปฟังสัมภาษณ์จากปากเจ้าตัวพร้อมๆกันเลยครับ
โอ๊ตปราโมทย์น้องชายที่รักของผม ครับถ้าเป็นคนอื่นด่าแล้วเขาคงโกรธ คือที่ยังไม่เปิดแขกรับเชิญเพราะอะไรเพราะว่ากลัวไม่มีคนไปดูพวกเราสองคน อันนี้เราขอกันทางทีมบอกว่าพี่ก่อนจะเปิดแขกรับเชิญขอขายในนามของป๊อปปองกูลและโอ๊ตปราโมทย์ก่อนเพราะกลัวสุดท้ายแล้วที่นั่งจะเป็นของแขกรับเชิญหมดเลยจริงๆที่มาครั้งนี้คือไม่ได้มาเขาไม่ได้มาแค่แบบเป็นแขกรับเชิญนะจริงๆทุกคนมาต้องมีโชว์เป็นของตัวเองแล้วเป็นโชว์แบบ คอนเสิร์ตนี่มองไว้ประมาณ 3-4 ชั่วโมง แต่ว่าถ้าเริ่มสนุกสนานก็อาจจะแบบเลยเถิดไปสักแบบ3 ชั่วโมง 40 นาทีอะไรเงี้ย สิ่งที่เราไม่ได้เจอกันนานในฐานะแบบเป็นแบบคอนเสิร์ตแล้วก็คนดูเนี่ยมันแบบ ความคิดถึงอะจัดให้ เต็มกราฟแน่นอนครับเริ่มวันที่1กรกฎาคมขอบคุณมากครับเริ่มวันที่1กรกฎาคมนะครับขายบัตรตัน Fight ตันนะครับที่ www.theconcert นะครับเข้าไปกดกันได้เลยเต็มที่ครับ
พี่ป๊อปขึ้นเวทีนี้ใช่ไหมคะ
เลือกคุณโอ๊ตปราโมทย์เพราะว่าเป็นน้องที่สนิทกันและที่สำคัญเวลาหยอดมุกหยอดอะไรเวลาด่ากันเนี่ย
ใช่ อืม
เขาไม่โกรธกันไง
อ่า
เขารู้ทางกันคุณผู้ชมนะครับใครที่อยากจะไปดูคอนเสิร์ตนี้จำหน่ายบัตรวันที่1กรกฎาคมนะครับคอนเสิร์ตจะมีวันที่
ค่ะ อืม
6-7 สิงหาคม
ใช่แล้ว
นะครับสนุกจัดเต็มแน่นอน
จัดเต็มแน่นอนนะคะ